สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้ะ มือข้างหนึ่งถือกล้องเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยเด้อ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ช่องบ้านนาพาแซ่บของเฮาพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง คือจั่งบ้านนอกเฮาเนาะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำเนาะ มื้อนี้มาค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้มื้อหน้า เดี๋ยวสิพามาเทิงเฮ็ดเทิงกินปันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิพามาเฮ็ดซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกับวัตถุดิบเฮาเลยพี่น้องว่ามีอีหยังแหน่ในการแกงหน่อไม้ของเฮาเนาะ สูตรเฮา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย ลืมพี่น้อง อย่าลืม ก่อนสิไปเบิ่งพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ้านนาพาแซ่บแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ข้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทำคลิปตลกตลกเฮฮาของแซ่บๆ อีหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปในอนาคต โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง จ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำยานางกับอันหน่อไม้เนาะ เฮาใส่กันไว้แล้ว แล้วก็มีสิเป็นพวกอันต้นหอมเนี่ยบ่แม่นเด้อ เพิ่นเอามาวางไว้หยังบุนี่ อย่าสิปิดมืดตึ๊บเด้อบาดที่นี่พี่น้องข่อย อันนี้สิเป็นเห็ดหูหนูเนาะพี่น้อง เห็ดหูหนู โอ้ย มืดเนาะพี่น้อง มันค่ำ อันนี้เห็ดหูหนู บักบวบ อันนี้ผักขะแยงพี่น้อง นางเอกเอาเลยมื้อนี้ ใส่ข้าวนี่หอมหุยๆเลยพี่น้อง แล้วก็มาทางนี้ ในนี่ อันนี้สิเป็นข้าวเบือหรือข้าวสารที่ ข้าวสารข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาไปแช่ไว้จนได้ที่แล้ว เฮาก็มาตำให้ละเอียดเลยพี่น้อง ตำให้ละเอียดแล้วก็กับบักพริกใส่กัน แล้วก็เดี๋ยวเฮาจั่งเอาลงไปใส่ในหม้อ เอามาใส่ในหม้อนี่เนาะ เดี๋ยวเฮารอให้หม้ออยากเดือดๆขึ้นมาจักหน่อย เฮาจั่งสิใส่ จะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้าพี่น้อง ลืมบางอย่างนี่ ลืมเอากล้องมาเปิดเนาะ เทอันข้าวเบือกับบักพริกเฮาใส่ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลืมเอากล้องมาเปิดพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง หลังจากที่ใส่นั่นไปแล้ว เฮาก็สิใส่เห็ดหูหนู พญาสีกไว้ให้แล้วบ่นี่ พี่น้อง เห็ดหูหนู ใส่ลงไป เห็ดหูหนู มักพี่น้อง พี่น้องมักเห็ดหยังพี่น้องก็ดัดแปลงเอา ใส่ได้เบิดตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าแล้วพี่น้องสูตรเฮาบ่มีตาย ไม่มีตายโต สูตรไม่มีตายโตนะพี่น้องนี่เห็ดตอนบักเบลือเลยสาวอุดรเราเฮ็ดไว้ นี่ใส่ลงไปบักบวบหมู่นี่ ให้มันสุกพร้อมกันกับเห็ดนี่พี่น้อง ปึ๊บโอ้ยหล่นหม้อข่อยละค่ะน้อย สิคนจักหน่อย พี่น้อง เดี๋ยวพอมันสุกมันก็สิยุบลงเนาะบักบวบนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง เดี๋ยวเราสิปิดฝาไว้ก่อนบัดนี้พี่น้อง พอบักบวบยุบจักหน่อยเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันอีกเทื่อนึงพี่น้องรอก่อนรอไฟมัน รอหม้อมันร้อนเดือดขึ้นก็เนาะพี่น้องเนาะจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง บุบบับบุบบับบุบบับแล้ว สุก น่าสิได้ที่แล้วพี่น้อง พอกะว่ามันจังซี่นี่เฮาก็จัดการเลย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา หลักการกะเอาพี่น้อง น้ำปลาร้า ปวด ปลาร้าบ่เค็มเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องจกใจปาดคือใส่หลายแท้เนาะพี่น้อง มันบ่เค็ม ปลาร้าขาน้อยต้มเอง มีเค็มพี่น้องเชื่อใจได้ เนาะ ชิมมึงกัน แซ่บเห็นบ่พี่น้อง บ่ต้องใส่ ผงชูรสนี่ พอซิมนัวแล้วเราก็ใส่เลยนี่ นางเอกเฮาผักอีตูนี่เต็มหม้อโลดใส่ลงไป นี่ ถือว่าแล้วเลยเด้นี่พี่น้องใส่ผักนี่ก็คือแล้วเลย เฮาสิถิ่มไว้เลยนี่ ให้มันหอมจังซี่ พี่น้อง ถือว่าเรียบร้อยแล้วแกงหน่อไม้เฮา สูตรง่ายๆพี่น้อง มักแนวใดใส่แนวนั้นมักรสใดชาติใดก็เฮาก็ใส่รสชาตินั้นเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงเฮา รอแต่กินได้เลยพี่น้องเอ้ย ตักเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง แนวนี้แหละ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแกงหน่อไม้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พากินเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่ามาค่ำพี่น้องเลิกงานแล้วมันมาค่ำมันมืด มันก็สิดึกไปเนี่ย จั่งใดก็แต่ว่าได้เฮ็ด วิธีการ เฮ็ดแกงหน่อไม้สูตรบ้านนาพาแซ่บของเฮาเนาะพี่น้องก็พอ ให้พี่น้องผู้ใดที่อยากเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดตามสูตรเฮาได้มักรสชาติใดก็จั่งไปแต่งเติมเอามัก เห็ดอีหยังสิไปใส่เห็ดอย่างอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นต้องว่าใส่เห็ดหูหนูอย่างเดียวคือช่องเฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันดึกมันดื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไปกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า มือหนึ่งถือขากล่องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ